ประนดน้อมพร้อมจิตลิขิตสาร ดำริการก้มเกศพิเศษหมาย นบบูชาพระคุณครูมิรู้วาย จิตและกายตั้งมั่นกตัญญู พระคุณที่สอนสั่งทั้งศาสตร์ศิลป์ ให้ศิษย์สิ้นสงสัยให้ความรู้ เกิดปัญญาก้าวหน้าต่อเพราะคำครู เพียงหนึ่งครั้งยังก้องหูอยู่ในใจ ตั้งแต่เรียนเขียนกอขอต่อด้วยเลข นิทานเสกสอนสั่งสร้างนิสัย ขัดเกลาจิตศิษย์อยู่ให้รู้ไว ว่าสิ่งไหนนั้นควรไม่ควรทำ ในวาระถึงคราครูผู้เกษียณ แทนแพเทียนธูปทองอันผ่องล้ำ สร้อยอักษรล้วนจิตพินิจจำ กระแสน้ำพระคุณครูอยู่ชั่วกาล
นะคะ
เกือบ 42 ปีค่ะตั้งแต่ปี 2524 มีนักเรียนคนหนึ่งเรียนเก่งมากเราก็อยากจะให้เขาได้ทุนนะอยากให้เขาได้มีโอกาสเราทำเรื่องส่งแล้วสปอ.เขาบอกว่าเขาจะจัดการเขาไม่จัดการเด็กคนนั้นก็เลยเสียโอกาสจำจนวันนี้แหละนะรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสเราต้องทำให้ดีที่สุดมีเด็กคนหนึ่งเขาอ่านไม่ได้ต้องฝึกนะวันหนึ่งเขาก็เลยมาพูดกับเราเขาบอกคุณครูครับผมจะไปทำนานะครับความหมายก็คือคุณครูก็อย่าบังคับผมนะคะผมเหนื่อย <laughs> คืออยากให้เขารู้สึกว่ามันหนักหนาเกินไปนะระหว่างครูกับชุมชนก็อยากจะให้เราเข้าไปสัมพันธ์กับเขาก็จะเป็นแนวร่วมหนึ่งที่จะปกป้องเราเพราะว่ามันเป็นเรื่องของยุคสมัยด้วยก็เป็นห่วงเรื่องนี้
นางสุภาพบุญโญ เกิดวันที่ 13 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2505 อายุ 60 ปี ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาชั้นสูงสุด จากโรงเรียนบ้านติ้วคุรุราชสงเคราะห์ ปีพุทธศักราช 2518 ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนนารีนุกูล ปีพุทธศักราช 2521 ระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปีพุทธศักราช 2528 เริ่มทำงานครั้งแรก ปีพุทธศักราช 2524 ตำแหน่งครูระดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านผักขะ ตำบลลิ้นฟ้า อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ ตำแหน่งปัจจุบัน ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านติ้วคุรุราชสงเคราะห์ คติประจำใจในการทำงาน ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรัก และปรารถนาดีต่อเด็กทุกคน ข้อมูลครอบครัว สมรสกับนายประเสริฐบุญโญ มีบุตรธิดาจำนวน2 คน สิ่งที่ตั้งใจจะทำหลังเกษียณอายุราชการ ใช้ชีวิตพอเพียงให้ดี ดูแลลูกหลานให้มีชีวิตอย่างราบรื่นตามกำลัง
คุณครูสุภาพทำอาหารไทยเก่งและอร่อยมากค่ะ
คุณครูสอนหนูทำอาหารด้วยค่ะเราจะคิดถึงคุณครูตลอดไปค่ะ
เราจะคิดถึงคุณครูตลอดไปนะคะ
และแล้วก็มาถึง เอกสารลายเซ็นผู้อำนวยการที่เคยให้ท่านเซ็น ผลงานและความภาคภูมิใจที่ผู้อำนวยการท่านเคยพาทำ เสียงแคน เสียงพิณ เสียงโปงลางที่เคยได้ฟัง สวนถาดและปะติดที่ครูเคยฝึกให้ วิชาขนมไทยอาหารไทยที่เคยได้ทำ ความสนุกสนานและความอบอุ่นใจที่ครูเคยให้ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นเยี่ยมที่คุณครูเคยได้สอน อาหารกลางวันฝีมือครูที่เคยกิน จากนี้ไปคงเหลือไว้เพียงความทรงจำ เราจะคิดถึงคุณครูตลอดไป